ทางเครือเจริญโภคภัณฑ์แล้วก็บริษัทในเครือเขาจัดกิจกรรมครัวปันอิ่ม แจกข้าวกล่องขนมปังนมข้าวสารแล้วก็ไข่ไก่ให้กับเด็กๆ สถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีจำนวน สี่ร้อย ชุดค่ะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลไปติดตามได้จากรายงานดีๆชิ้นนี้กันค่ะ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เครือเจริญโภคภัณฑ์และบริษัทในเครือร้อยเรียงความดีดำเนินกิจกรรมครัวปันอิ่มอย่างต่อเนื่องแจกข้าวกล่องขนมปังนมข้าวสารและไข่ไก่ให้กับเด็กๆสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลณสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีกรุงเทพมหานครโดยมีคุณสุภชัยเจียรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ร่วมกิจกรรมและยังทำแซนด์วิชเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับเด็กๆร่วมกับคุณอภิญญาชมพูมาศอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน
ต้องบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะน้องๆก็จะทานอาหารประมาณ หนึ่งอย่างสองอย่างนะคะต่อมื้อหนึ่งวันนี้ก็เป็นมื้อพิเศษนะคะที่ทาง ซี พี นั้นได้กรุณามามอบให้กับเด็กนะคะอาหารก็หลากหลายมากนะคะเราก็ มีความสุขนะคะกับการรับประทานอาหารครั้งนี้การจัดกิจกรรมวันนี้ไม่ใช่เฉพาะเป็นเรื่องของการที่ประมอบอาหารอย่างเดียวแต่เป็นการมาเติมกำลังใจมาเติมนะคะจิตใจให้กับเด็กๆนั้นได้รับการ ฟื้นฟูเยียวยาโดยเฉพาะเรื่องดนตรีเข้ามาเรื่องการบำบัดในครั้งนี้ค่ะ
ปัจจุบันสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีมีเด็กหญิงอายุ ห้า ขวบถึง สิบแปด ปีในความอุปการะรวมทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบ คนซึ่งเป็นเด็กที่ประสบปัญหาทางสังคมขาดผู้อุปการะครอบครัวยากจนการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์กับเด็กในความอุปการะสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีเป็นอย่างยิ่งสำหรับโครงการครัวปันอิ่มถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมสองแห่งประกอบด้วยครัวปันอิ่มให้ชุมชนคลองเตยและสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีซึ่งโครงการนี้จัดมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ตามเจตนารมณ์ของคุณธนินทร์เจียรวนนท์ประธานอาวุโสที่มีความตั้งใจที่จะช่วยแบ่งเบาค่าใช้จ่ายและมีความห่วงใยคนไทยให้ได้ทานอาหารที่ปรุงใหม่สะอาดถูกสุขอนามัยปัจจุบันเครือเจริญโภคภัณฑ์ร่วมกับบริษัทในเครือและพันธมิตรแจกข้าวกล่องไปแล้วไม่น้อยกว่า สอง ล้านกล่องกระจายสู่ ห้าสิบ ชุมชนทั่วกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ สังคมไทยของเราก็มีน้ำใจต่อกันนะคะ ดูคลิปจบแล้วฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ